สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรทำกินของเราครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดระนอง ด้านหลังผมนั้น เป็นแปลงเกษตรปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่ เพราะที่นี่มีการทำเกษตรผสมผสาน นอกจากการปลูกปาล์มน้ำมันยังมีการปลูกพืชแซมในสวน รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างรายได้เสริม วันนี้รายการของเราจะไปล้วงให้ลึกกับกูรูผู้รู้ด้วยกันครับ
ผมเรียนจบ ที่นครศรีธรรมราชมาปีศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำงานกับพ่อแม่หรือออกจากพื้นที่บ้าง เป็นครั้งเป็นคราว จนถึงปี สองพันห้าร้อย สิบสอง แต่ในช่วงนั้นผมไม่มีที่ทำกินนะผม พยายามหา ที่ทำการเกษตร
ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่มั่นใจเท่าที่ควรว่าเราจะเพราะราชการไม่แน่นอน ภรรยาผมกับผมก็เรียกพี่นะ
ครับ
พี่พี่ พี่สนใจหาที่มาตั้งนานแล้วทำการเกษตร นี่ตอนนี้หาได้เลยนะสนใจหรือเปล่าไปดูได้ไหม ผมดีใจพองโตเลยว่าสักวันหนึ่งเราจะน่าจะได้ที่แล้วแปลงที่เขาจะขายอ่ะ
อืม
เขาว่าเขาขายไม่แพงเพราะเขาจะไม่อยู่แล้ว เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เขาก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นเขาเขาไม่ได้ทำอะไร
สวัสดีครับคุณลุง
ดีครับน้องดีครับดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณลุงช่วยแนะนำตัวหนะครับคุณลุงชื่ออะไร
ครับขอขอขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าผมดาบตำรวจสมนึกโมราสินนะครับ
อายุคุณลุงตอนนี้
อายุตอนนี้อายุ อ่าเจ็ดสิบแปดปีครับผม
แล้ว
ตามความเป็นจริง
ที่ ที่มาทำการเกษตรเนี่ยความเป็นมาคุณลุง ได้ทำการเกษตรมาตั้งแต่ ตอนไหนครับเริ่มทำ
ครับ ตามความเป็นจริงนะครับคือการทำภาคเกษตรของของ ของผมนี่ครับ
ครับ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ นะครับเริ่มสะสมให้มาตั้งแต่เด็กวัยเด็กนะครับ เริ่มตั้งแต่วัยเด็ก นะครับก่อนไปโรงเรียน เจ็ดแปด ขวบตอนนั้นก่อนที่จะไปโรงเรียนแต่ละวันแต่ละวันนะนะ
ครับ
ต้องช่วยพ่อแม่ทำภาคการเกษตรก่อน คือการทำนา
อ๋อ เมื่อก่อนทำนา
สิ่งไหนที่เราช่วยได้ช่วยพ่อแม่ได้ในเวลาเรามีเวลาว่างพอนะ
ครับ
เราต้องช่วยพ่อแม่ก่อน การทำนา นะครับเมื่ออดีตที่ผ่านมา เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ มีลูกเยอะ
ครับ
เก้าคนผมคนที่สองของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ นะครับ
คุณลุงลำดับที่สอง
ลำดับที่สองแล้วก็ทำภาคเกษตรโดยการทำนาตั้งแต่วัยเด็ก จนมาถึงปัจจุบันนี้ยังทำนาอยู่ถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ครอบครัวพ่อคุณแม่ลูกแปดเก้าคนยังร่วมกันทำนาในที่ดินแปลงที่พ่อแม่แบ่งให้กันอยู่แยกกันทำ คนหนึ่งเล็กคนหนึ่งน้อยคนหนึ่งสองไร่สามไร่ยังทำกันอยู่ นะครับแต่บางแต่ว่าบางพี่ๆน้องๆบางคนก็แยกกันไปอยู่แล้วไม่มีโอกาสทำนาเขาก็ปลูกพืชอย่างอื่นไปแล้วแต่ตัวของผมเองยังทำนาอยู่จนถึงปีนี้ปีสุดท้ายหลังจากนี้เพราะว่าน้องๆที่รับ อาสานะ ทำนาให้ผมอยู่เขาก็ไม่มีแรงแล้วเขาอายุกับร่วมเจ็ดสิบปีแล้วเขาก็หยุดการทำนาผมก็แปลงจากการทำนานี้แหละ อดีตทำนาที่พ่อแม่มาผมก็มาเปลี่ยนเป็นทำสวนเหมือนกัน เพราะว่าผมได้มีความรู้จากแปลงนี้
ทำสวน ครับ ซึ่งเป็นแปลงต้นแบบ
แปลงต้นแบบผมก็กลับไปทำสวนที่แปลงที่พ่อแม่ แบ่งที่ดินทำนาให้ เพราะว่าเราต้องทำให้เกิดประโยชน์ขึ้น นะครับอย่าให้ที่ดินเราว่างเปล่าสูญเปล่า
อืม สูญเปล่า ครับ
พอมาปีหนึ่งสองรับราชการตำรวจ
ครับ
บรรจุมาที่อำเภอเมืองระนอง ปีหนึ่ง
อ๋อมาที่นี่
มาที่นี่เลย
ถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
ในการทำเกษตรที่นี่
ใช่ จุดเริ่มต้นแล้วก็
อ๋อคือการมามาเป็นตำรวจที่นี่ก่อน
ครับ แล้วผมก็มารับราชการตำรวจก็เช่าบ้านอยู่ เล็กๆก็ข้างหลังมีพอมีที่ว่างบ้านเช่านะ
ครับ
ตอนนั้นสมัยก่อนแฟลตตำรวจไม่มี
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่บ้านเช่ามาแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ก็ยังยังรักในเกษตรกรรม
เลี้ยงหมูยังรักอาชีพนี้อยู่นะครับเวลาพ่อแม่มาแกก็ภูมิใจนะเออลูกมาอยู่ยังทำตามรอยพ่อได้คือพ่อนี่พ่อบังเกิดเกล้านะ
ครับ
เออทำมาแล้วก็ เป็ดไก่เราเลี้ยงมาเราก็ไม่ต้องซื้อ เรากินภายในครอบครัว
ได้กินขายได้กิน อา
เออได้กินมาภายในครอบครัวลูกก็ได้ลูกคนแรกคนที่สองมาเราก็บ่มแบบนี้ช่วยกันให้คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คนละสองตัวสามตัว เออแยกกันแยกส่วนกันคนนั้นแยกเลี้ยงเวลาตอน ไข่ออกลูกให้ลูกเป็นก็ไปเก็บเนี่ย และลูกก็มันความผูกพัน
กับ
นะครับ
เกษตร
การทำภาคการเกษตรเนี่ย พ่อก็ไม่นิ่งดูดายเวลาว่างเราก็ แต่ในช่วงนั้นผมไม่มีที่ทำกินนะ
ครับ
ปีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ผม พยายามหา ที่ทำการเกษตร
ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่มั่นใจเท่าที่ควรว่าเราจะเพราะราชการไม่แน่นอน
ครับผม
ว่าเราจะย้ายไปไหนมั่งอยู่ที่ไหนมั่ง
ใช่ครับ ข้าราชการจะมีการโยกย้ายตลอดอะไรประมาณนั้น
อ่าแล้วก็เราก็พยายามหา ก็ระหว่างนั้น ผู้บังคับบัญชาของภรรยาผม
ครับ
เขาบอกขายที่แปลงนี้
ขายที่แปลงนี้
เขาเขาเป็นคนอีสาน
อ๋อ
เสร็จแล้วภรรยาผมมาไปถึงบ้านบอกว่า ภรรยาผมกับผมก็เรียกพี่นะ
ครับ
พี่พี่ พี่สนใจหาที่มาตั้งนานแล้วทำการเกษตร นี่ตอนนี้หาได้เลยนะสนใจหรือเปล่าไปดูได้ไหม ผมดีใจพองโตเลยว่าสักวันหนึ่งเราจะน่าจะได้ที่แล้ว
อืม ที่เป็นของเราเอง
อ่าแล้วก็ถาม พูดกับภรรยาว่า เขาถ่ายขายเท่าไหร่ล่ะ ที่ดินแปลงที่เขาจะขายอ่ะ เขาว่าเขาขายไม่แพงเพราะเขาจะไม่อยู่แล้ว เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เขาก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นเขาเขาไม่ได้ทำอะไร ถามว่าขายเท่าไหร่เขาบอกว่า เขาขายไร่ละ สองพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับสองพันเจ็ดร้อยบาทต่อ
ตอนนั้นเงินเดือนเราก็น้อยเงินเดือนไม่มาก
ครับ
แต่ว่า พอจะซื้อได้เพราะเราอยู่แบบประหยัดเก็บเงินหอมรอมริบเก็บไว้
ครับ
แต่ว่าเราซื้อได้ไม่มากนะ เออได้นิดหน่อย ก็เขาบอกขายผมก็ซื้อ ซื้อไว้บอกผมหาตังค์ได้แค่นี้
เริ่มต้นเป็นเล็ก ๆ ก่อน
เล็กๆก่อนครับเนี่ยผมขุดบ่อไว้ตรงเนี้ยด้านหลังที่น้องที่ลูกนั่งเนี่ยห่างไปประมาณร้อยเมตรมีบ่อขุดลึกประมาณแปดเมตรน้ำก็ไม่ออก และในนี้ที่ซื้อเป็นทุ่งหญ้านะ
ตอนแรกเป็นทุ่งหญ้าเลย
เป็นทุ่งหญ้าเลยปลูกอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าคุณภาพดิน
ไม่ดี
ไม่ดี
คุณภาพดินไม่ดีแต่ด้วยใจรัก
ใจรัก
ใจรักเอาละ
ครับ
พอจุดนี้ปั๊บนึกถึง พ่อบังเกิดเกล้าทันทีว่าพ่อ ของเรา ที่ดินรกร้างเต็มไปหมดเลยที่ดินพลุที่ดินเหมือนกับปัจจุบันนี่เหมือนกับที่ อำเภอชะอวดอ่ะ
ครับ คือเป็นพุ
พ่อยังทำได้
ครับ
เราแค่นี้ทำไม่ได้หรือ
ก็
ก็คุยกับครอบครัวครอบครัวว่าลองดู
ก็เริ่มรู้
เราทำด้วยกัน
ก็เริ่มศึกษาเริ่มรู้
ก็เริ่มปรึกษากันแล้วก็มา ก็มามาเริ่มมาดูเอาละยังไงก็ทำ แล้วก็ทำไปทำมาดินไม่ค่อยดีจะทำไงดี
ครับ
เราต้องหาผู้รู้
ครับ
ใช่ไหมครับ เราต้องพึ่งพาเกษตร นะครับ เกษตรศูนย์พัฒนาที่ดิน
ครับ
เรียนรู้กันมาพอทำไปทำมาก็อาจจะมีปัญหาเพราะเราไม่มีความรู้ดั้งเดิม
ครับ
เราอยู่กับพ่อเพียงแต่เด็กๆเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่การทำปุ๋ยทำไมเราไม่มีความรู้เราต้องอาศัยหน่วยราชการ นะครับ ทางหน่วยราชการเขาก็ เห็นว่าเราตั้งใจจริงเขาก็มาช่วย ให้ความแนะนำศูนย์พัฒนาที่ดินเราทำไปทำมาทำมาแบบนี้ตลอด
อ๋อปลูกปี
ปีสามสี่ดินบนนี้ไม่ดีอย่างที่ว่า ผมก็ทำอะไรทุนก็ไม่มี ผมก็ ผม มีพรรคพวกที่จังหวัด อ่า อะไรประจวบ
ครับ
เขาว่าถ้าที่ดินไม่ดีบนนี้อยู่ริมชายทะเลด้วยเขาบอกว่าแนะนำผมว่าให้ปลูก ไม้สน
อ๋อเป็นไม้สน
ไม้สนปฏิพัทธ์
ครับ
ที่เอามามาทำโครงสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับมาทำเป็นไม้
ผมก็ให้เขามาปลูกให้ดูเหมือนรายจ่ายต้นละบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดเขามาปลูกให้ เขามาปลูกให้ผมปลูกไม้สนมาเจ็ดปี ตั้งแต่นั่นแหละปีปีประมาณปีสามสิบสี่สามอ่า
สามสิบสี่ ก็เริ่มมา
เริ่มมาพอปลูกมา ไม้สนเนี่ย น้องเข้าใจไหม
ครับ
กิ่งก้านใบมันมาทับถมไปด้วยทับถมด้วยทับถมทำให้ดินมันดีขึ้นแล้วก็ข้างหลังเป็นป่าชายเลนเขาทำนากุ้งกัน
ครับแคลเซียมอะไรอย่างนี้
อ่าเสร็จแล้วไอ้ขี้กุ้งตอนช่วงนั้นมันมีปัญหาถ้าเราปล่อยลงทะเลไอ้คนที่หาปลาชายฝั่ง
ครับ
มันก็ลำบาก
ใช่ครับ
ชาวบ้านประมงชายฝั่งเขาก็เดือดร้อน เขาหาที่ทิ้งกุ้งไม่ได้ผมเอาอย่างนี้กว่าขี้กุ้งที่แห้งแล้วมาทิ้งในสวนผมเลย พอหลังจากนั้นก็ไอ้มีถั่วนะ ถั่วไอ้พวกวัชพืชต่างๆมันขึ้นเต็มหมดเลยใช่ไหม
มันความอุดมสมบูรณ์เริ่ม
เออมันเริ่มมากแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จผม early พอดี
อ๋อ early ก่อน
ปีสี่สาม
ครับ
เออปีไม่ไม่ใช่ปีสี่สามปีสี่สามตอนนั้นผมปลูก ปลูกไม้สนไว้เลยนะ
ครับ
พอปีที่สามผม early มาปั๊บผมขายไม้สนเลย เริ่มต้น
โค่นไม้ไม้สนขาย
ขายไม้สนมาเพื่อเป็นทุน
เป็นทุนในการปลูกปาล์ม
ใช่ นะครับ คือมาตาม step step เราต่อยอดมาเลยพอขายไม้สนเสร็จพอมีทุนปั๊บ
ต่อยอด
ผมก็เริ่มปลูกตั้งแต่มุมมุมหลังที่ผมนั่งปลูกปลูกไปด้วย มีตังขายได้ไม้สนได้เลยมีทุนทรัพย์เลยก็ปลูกไปเรื่อยๆขยาย
ค่อยๆขยายไปทีละนิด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 ตาม
พื้นที่ไปเรื่อยขยายไป ไปทีละนิดทีละนิด
step
แล้วก็คนข้างๆเห็นว่าเราก็ทำจริงเราก็เขาก็บอกขายที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนนั้นสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่
อ๋อคุณลุงก็สะสม
สะสมไปเรื่อยสะสมเงินที่ว่า
มาเลย
แบบพี่เลี้ยงน้องไง
อ่า พี่เลี้ยงน้อง
ปลูกปาล์มได้เพราะปาล์มนี่ปลูกแล้ว สามปี
อ๋อสามปีก็เริ่ม
เริ่มขายแล้วเพราะว่าหนึ่ง เราปลูกตาม อ่าอะไรอ่าตามนักวิชาการ
ครับ
ที่เขาแนะนำมา กรมส่งเสริมการเกษตรพัฒนาดินการการให้ปุ๋ยให้น้ำเราก็ศึกษาเรียนรู้เพราะเราไม่มีความรู้เหมือนเดิม
ครับ
นะพอเข้าใจนะ
ครับ
เออเราก็ทำไปเรื่อยเนี่ย ก็ตั้งแต่ว่าหาพันธุ์หาพันธุ์อย่างดีนะเอาพันธุ์ ของสุราษฎร์มา
ปาล์มพันธุ์ที่สุราษฎร์มา
สุราษฎร์ตอนนั้นดูเหมือนพันธุ์สุราษฎร์สอง แนะนำมาผมก็เอาปาล์มมาปลูกก็ทยอยปลูกไปด้วย ก็ได้รับผลประโยชน์มาหลายปี ก็ความอิ่มใจนะที่เราทำมากับแรงของเราเองได้ผล
ครับ
หน่วยราชการต่างๆเขามา support ว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยทำโน่นทำนี่
มาให้คำแนะนำเราเสมอ
มาให้คำแนะนำมาตลอด
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จ ผมก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยพอมาช่วงหนึ่งนี่จะเข้าร่องรอยเรื่องทำไม ปลูกเรื่องผสมผสานแล้ว
ครับ
หลายปีมาแล้วราคาปาล์มเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ ผันผวน
ต่ำสุดผมจำได้ประมาณสองบาทกว่า แต่ต้นทุนปาล์มอ่ะมันต้องสามบาทแปดสิบขึ้น ต่อ หนึ่ง
ต่อหนึ่งกิโล
หนึ่งครับ
ครับ
ต่อหนึ่งใช่ ต่อหนึ่งกิโล นะครับ
ก็คือมันขาดดุลกันอยู่
ขาดดุลกันแล้วก็เราจะทำไงอ่ะ เราหาพืชเสริมดีกว่า
ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ
เป็นจุดเริ่มต้นหาปลูกพืชเสริมดีกว่าตอนแรกมีแต่ปาล์มอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าหาหาหาจุดเริ่มต้นว่า ทุกคนมาคิดกันว่าใครจะปลูกอะไร ถ้าปลูกชนิดเดียวกันมันก็ลำบากตลาดล่ะ
ในการรองรับใช่ไหมครับ
อ่า และตอนนั้นผมเป็นประธานลานปาล์มอยู่ด้วย
ครับ
เขาว่าอ้าว แล้วลุงนึกท่านประธานเนี่ย จะปลูกอะไร เพราะว่าตอนนั้นเราตั้งเป็นกลุ่มลานกลุ่มปาล์มแปลงใหญ่อยู่ ข้างหลังเนี่ย
ครับ
ผมว่าถ้าให้ผมเลือกก่อนผมก็ต้องการปลูกผักเหลียงดีกว่า เพราะผักเหลียงเดี๋ยวนี้คนกินกันทุกคนตลาดก็มีเยอะ น่าจะขายได้หาทางออกได้แต่ เราพยายามอย่าปลูกให้เหมือนกันกระจัดกระจายเลี้ยงได้หมู่หนึ่งสักเจ้าสองเจ้าคนนู้นมั่งคนนี้ไม่ใช่แม่ปลูกทีเดียวและคนอื่นก็พยายามหาพืชชนิดอื่นปลูก ก็ต่างคนต่างนำไปคิดกัน ก็บางทีก็ส่วนใหญ่ก็ปลูกผักเหลียงเลยนะเพื่ออย่างน้อยก็กินเอง
ครับ
หรือแจกจ่ายเพื่อนฝูงข้างบ้าน
มันมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายใช่ไหมครับ
ปลูกให้ครับ
อา อายุ
ปลูกให้มา
อายุ อายุอายุของ
แล้ว
ของมันนานไหมครับ
ก็ปลูกประมาณปีสองปีก็ได้เก็บแล้วถ้าเราเราเก็บยอดตัดแต่งกิ่งเนี่ยเหมือนของผมเนี่ย
ตัดยอด ครับ
ในสวนนี้เต็มไปหมดแล้ว นะครับ ก็นั่นแหละปลูกต้นเดียวตอนนี้เป็นกอเป็นกระจายไปตั้ง สามคูณสามตารางเมตรแล้ว นะครับแล้วก็เก็บเก็บได้ขายตลอดทั้งปี แล้วก็ตอนที่ขายผมว่าอู้นี่เห็นผลจริงๆเราเก็บผักเหลียงปีหนึ่งเดือนหนึ่ง ผมมาคำนวณแล้วนะ ถ้าราคาปาล์มถูก เราเก็บผักเหลียงขายกิโลละสี่สิบห้าบาทถึงหกสิบห้าบาท มันไม่น้อยนะ
ครับ ไม่น้อย
ถ้าขยันเก็บทั้งปีอ่ะ ค่าปุ๋ยพอ นี่ของผมปัจจุบันนี้ ถ้ามีคนงานเก็บผักเหลียงขายนะ ในสวนของผมทั้งหมดเนี่ย ประหยัดค่าปุ๋ยต้องเป็นครึ่ง กิโลละหกสิบห้าบาท เราทำภาคการเกษตรต้องใช้ปุ๋ย
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าดินเนี่ยยังไงไงก็มันมันก็หมด
ใช่ ใช่ครับสารอาหารสารอาหารใช่ครับ
มันดูดกินทุกวันธาตุอาหารมาหมด
ครับ
มันไม่มันมัน เสร็จแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย ทางภาคการเกษตรทางรัฐบาลเขาก็พยายามส่งเสริม ให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ขยายผลผลิตไอ้ไปเรื่อยๆไปนะนะ
ครับ
เรามันคิดว่าเออตัวผมเองเนี่ย เคยทำแบบนี้มาตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่พ่อ
พ่อของคุณลุงทำมาแล้ว
ใช่ ผมนี่เป็นหมอดินด้วยนะ หมอดินจำเป็นนะ
ครับ
เออแต่ไม่มีความรู้เท่าที่ควรหรอกทำตามคนอื่นเขา คนอื่นทำเราทำบางทีเกินไปบ้างขาดไปบ้าง นะครับ
ก็มีการวิเคราะห์ดินมา
ก็ใช้วิเคราะห์ดินแล้วก็ ผมก็ทำเนี่ยตามเดี๋ยวค่อยเดินไปตามกองดินกองปุ๋ยต่างๆที่ผมทำ
ครับ
ผมทำมาตลอดแล้วก็ ผมทำภาคการเกษตรทั้งหมดเลยเนี่ยครับ ผมว่าผมน่าจะใช้ปุ๋ยเคมี ประมาณนะ
ครับ
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะปาล์มน้ำมัน
อ๋อคือส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ปาล์มเฉพาะปาล์มน้ำมัน
เพราะว่าปาล์มน้ำมันในส่วนใหญ่ ขาดปุ๋ยเคมีไม่ก็ได้
ครับ
นะครับ
เพราะอินทรีย์มันบางทีมันไม่ถึง
บางคนนะที่เขายึดหลัก ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพอาจจะทำแต่ผมว่านะนี่ผมคิดเองนะ
ครับ
มันได้ผลแต่ผมว่าไม่น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือต้องผนวกกัน
ผนวกกันผมว่าเหมือนปาล์มเนี่ย
ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี
เราตั้งว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เหมือนเออปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักอะไรเนี้ยน่าจะได้ในร้อยนะผมน่าจะได้สักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าให้เต็มร้อยขึ้นมาจริงต้องเอาปุ๋ยเคมีช่วยตัวหลัง
มาช่วยด้วย มาช่วยตอนหลังแล้ว
อ่าตัวหลังนิดหน่อยแต่ไม่ต้องมาก
เสริมไป
โอเคนั่นหน่วยได้ตามตามกรมวิชาการ
ครับ
เขาเขาว่ามา แต่ ผมมาคิดว่าเออ ก็น่าจะเป็นจริงนะ ก็ผมทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักผมทำตั้งหลายแบบ
มีที่นี่ทำกี่แบบบ้างครับคุณ
หนึ่ง ผมทำปุ๋ยอ่า ปุ๋ยหมักกับกอง
กับกอง
กับกองกับกองเนี่ยผมใช้วัสดุเหลือใช้ในสวนทั้งนั้นเลย
พวกทลายปาล์ม
ทลายปาล์มชังปาล์ม ผมขนปาล์มไปลงที่ลานส่งไปที่โรงงานผมเอาปุ๋ยปาล์มทลายปาล์มย่อยเอามาทำปุ๋ยหมัก นะครับไม่ต้องซื้อ ช่วงหลังนี้ไม่ต้องซื้อทั้งๆที่ราคาแพง ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเราทำปุ๋ยทำปาล์มที่มีคุณภาพ ในกลุ่มปาล์มน้ำมันทั้งหมดในตำบลระกรูดตรงนี้
ครับ
เราทำปาล์มที่มีคุณภาพ
ได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานส่งโรงงานเขาว่าเออถ้างั้นเอาปาล์มที่ดีให้เขาเขาจะสนับสนุนทลายปาล์มสั่งปาล์มมาให้ ผมเอามากองไว้ ที่ซื้อ มูลสัตว์ เอามูลวัวมาจาก ต่างจังหวัด
ครับ
เอามาผสมทำปุ๋ยหมัก แล้วผมก็ปรับกองกับรถแทรกเตอร์ผมมีรถแทรกเตอร์ คันหนึ่งผมก็ปรับกับกองแล้วรดน้ำ ทำมาสี่ห้าเดือนก็ได้ปุ๋ยหมักกองใหญ่แล้ว เราก็ได้ใส่ทุเรียนใส่ผักใส่มังคุดลองกองข้างใน
ครับ
ไอ้นี่ที่พูดที่ผ่านมาเฉพาะปาล์มนะ
ครับ
แต่พืช นั่นจริงๆอยู่ข้างในยังมีอีกมีผมมีสวนมะพร้าวมี
มีส่วนผสม
ไอ้ผสมผสานยังมีอีกเยอะ
เยอะมาก
ข้างในเราทำปุ๋ยหมักใช้เองทำนู่นทำนี่
ลดต้นทุนไป
ลดต้นทุนปลูกผักเลี้ยงปลูกนู่นปลูกนี่
มาสร้างอันนี้สร้างรายได้เสริม
ใช่ มันก็หมุนเวียนอยู่เนี่ยแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรานะ จนจนถึงบัดนี้ที่ว่ามา ตั้งแต่ผมเริ่มรับราชการมาเริ่มทำภาคการเกษตรมา ไม่เป็นหนี้เป็นสินคนอื่นเขาไม่เคยกู้ธนาคารมีแต่ธนาคารมาอ้อนว่าเออลุงต้องการเงินหมุนเวียนในสวนไหมกู้ได้นะ ผมว่าตอนนี้ครับ ถ้าผมมีความจำเป็นก็ไปกู้แต่ช่วงนี้ผมไม่มีความจำเป็นก่อนช่วยตัวเองก่อนผมยังช่วยตัวเองได้ เพื่อให้เราอยู่ได้ นะครับเพื่อชีวิตเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวนะครับ เราพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะครับ
เป็นการทำเกษตรของคุณลุงนี่เป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืนเลย
ยั่งยืนคืออาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาเราก็ไม่ได้ว่าคนอื่นเขาคนอื่นอาจจะยั่งดีอาจจะดีกว่าเราก็ได้อาจจะดีกว่าพ่อก็ได้
ครับ
มีแต่ บางท่านบางคนอาจจะทำแบบธุรกิจ ใหญ่โตทำส่งออกอะไรแบบนี้ก็ไม่ว่ากันเขาก็ไม่เดือดร้อน แต่ผมทำแบบพอเพียงของผมอะ
ตามหลักของเรา
ตามหลักของเรา
ตามวิธี
แม้เราไม่เหลือเงินแม้จะบาทเดียวแต่อย่าให้เป็นหนี้ มีความสุขกว่า นะครับ
ยั่งยืนมั่นคงและยั่งยืนด้วยเนี่ย
ต่อไปเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ก็สอบถามลูกเลยเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆต่อจากผมชีวิตผมเนี่ยผมมีความสุขแล้ว
ได้ครับ
นะครับครอบครัวตัวเองมีความสุข ไม่มีโรคไม่มีภัย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อายุเจ็ดสิบกว่าปีเกือบแปดสิบ ยังมีไหวสู้สู้สู้ เพื่อชีวิตตัวเองครอบครัวสังคมประเทศชาติ สู้ต่อไป
ครับลุง
นะจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอบคุณครับ
ครับพี่และนี่ก็คือเขาเรียกว่าเครื่องอะไรบ้างอะพี่เครื่องเยอะมาก
ค่ะ ตรงนี้นะคะณจุดนี้ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรแม่นยำปลอดภัยสำหรับเกษตร อัจฉริยะนะคะ ก็คือตัวนี้ในตู้ในโรงเรือนนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ซึ่งในโรงเรือนเนี่ยจะได้ควบคุมโดยระบบไฟฟ้าก็คือใช้ของ ใช้แผงใช้จากแผงโซลาร์เซลล์ด้านนอก
อ๋อคือพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตู้ควบคุมก็คือตัวนี้จะเป็นตู้ควบคุมระบบปลูกพืชอัจฉริยะนะคะ ผ่านมือถือทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ
eCatcher นะคะ
สามารถใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ ก็คือโดยที่ พี่หรือว่าคุณพ่อไม่ได้เข้ามาที่โรงเรือนนี้ก็คือสามารถสั่งการได้ทางมือถือได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมสารละลาย กรดด่างพ่นหมอก จ่ายน้ำทั้งจ่ายน้ำผักผักดินแล้วก็ผักไฮโดร
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวใช่ค่ะในโรงเรือนทั้งหมดเลย
อ๋อควบคุมทั้งหมดในโรงเรือนนี้
แล้วก็ตัวสองตู้นี้ก็คือเป็นตู้ควบคุมค่า พี เอช กรดด่างนะคะ แล้วก็ตู้ควบคุมสารละลาย เอ บี ให้กับพืชไฮโดรใช่ค่ะ
อ๋อปุ๋ย
ก็คือในในในโรงเรือนเนี่ยค่ะเราสามารถตั้งค่าเอาไว้ได้เลยนะคะว่า ขนาดของพืช
ครับ
ระยะเวลากี่กี่สัปดาห์จะต้องตั้งค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สารละลาย เอ บี ก็คือรวมเป็นอีซี
ปริมาณเท่าไหร่
เนี่ยค่ะก็คือไม่เกินเท่าไหร่ณจุดนี้นะคะจากตู้ควบคุมสารละลาย เอ บี ด้านหน้านะคะ แล้วก็สาร
ครับ
สารละลายกรดด่างนะคะ เราก็จะมี ถังบรรจุ ธาตุอาหารแต่ละตัวเอาไว้อย่างถังแรกก็คือธาตุอาหาร A ธาตุอาหาร B หรือที่เราจะเรียกกันในกลุ่มที่ปลูกผักว่าปุ๋ย เอ บีนะคะก็คือแยกเป็นปุ๋ย
เอ บี เอ บีครับ
A ปุ๋ย B แล้วก็สารละลายกรดด่างนะคะ ทั้งสามตัวพอเราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วว่าค่า อี ซี เราจะอยู่ที่เท่าไหร่ ทั้งสามตัวเนี่ยจะดูดสารละลายเข้ามาในถังรวมถังนี้นะคะแล้วพอรวมผสมในนี้เสร็จ
อืม คือจะมาผสมในนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์วัดค่าอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดค่า
อ๋อ
พี เอช ของน้ำ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้วัดค่าของสารละลายนะคะ
อ๋ออันนี้สารละลายกับน้ำ
ใช่ค่ะ สารละลายกับค่ากรดด่าง
มีสองตัว ครับ
มีสองตัวก็คือจุ่มไว้ในนี้ มันเป็นเซ็นเซอร์ จากตู้มา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่าได้ทุกอย่างตามที่เราตั้งเอาไว้แล้วเนี่ย มันจะส่งต่อไปยังท่อ ที่เป็น ตัวท่อที่จะส่งน้ำส่งปุ๋ยเข้ามาเลี้ยงพืชผักในรางเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ตัวนี้เลย จากที่ทดลองทำก่อนหน้านี้ที่ลองผสมเองก็คือลองเป็นแบบผสมมือโดยที่ไม่ใช้ไม่ใช้สารละลายที่ตั้งค่าอัตโนมัติเอาไว้เนี่ยช่วงแรกแปลงสอง สองครั้งแรกเนี่ยรากเนี่ยจะเป็นเชื้อรา นะคะแต่ว่าพอตั้งค่าเป็นคือทุกอย่างมันจะต้องสัมพันธ์กันทั้งแสงแดดอุณหภูมิแล้วก็
อ๋อ ความชื้นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ธาตุอาหาร
ครับ
ด้วยถ้าทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดแล้วเราตั้งอัตโนมัติคือทุกอย่างออกมาสวยเลย
ผลผลิตออกมาดี
ใช่ค่ะ
มีคุณภาพแน่นอน
น้ำหนักได้ใช่ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นผักดินนะคะ
อ๋อ
ซึ่งทั้งโรงเรือนนี้ที่ได้รับการสนับสนุนมาเนี่ยเขาจะแยก เป็นของของเป็นไฮโดรแล้วก็เป็นผักดินเพื่อให้เกษตรกรบริเวณนี้มาเรียนรู้หรือว่าจากต่างพื้นที่มาเรียนรู้
ไฮโดร
แล้วก็ตรงนี้จะใช้เป็นในส่วนของ solenoid valve นะคะควบคุมจากตู้อัตโนมัติด้านหน้าเหมือนกันนะคะสั่งการโดยที่
อ๋อก็
มีเซ็นเซอร์วัดความชื้นก็คือตัวนี้ค่ะ
อ๋อมีเซ็นเซอร์วัดความชื้น
ใช่ค่ะเซ็นเซอร์นี้เนี่ยเราเสียบเอาไว้ในดินนะคะแล้วเราตั้งค่าจากโทรศัพท์มือถือของเราว่าถ้าความชื้นน้อยสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ถ้าความชื้นน้อยเมื่อไหร่ปุ๊บ solenoid valve จะทำงานแล้วตัวนี้จะพ่นน้ำออกมาให้เรา
อ๋อถ้าความ
ลดน้ำดินให้
ลดน้ำให้ให้เลยถ้าถ้าดินแห้งก็คือเราไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเข้ามาใช่ค่ะ
กังวล ก็คือมันจะจัดการของมันเอง
ค่ะมันก็จะลดน้ำให้เราเองอัตโนมัติเลยทั้งสองแปลง
แล้วเรื่องปุ๋ยปุ๋ยก็อ๋อเราผสมมันอยู่ในนี้แล้วอ๋อมันในหนังนู้นก็คือใช้ปุ๋ยตัวนู้น
ปุ๋ยก็คือผสมอยู่ในดินแล้ว ใช่ค่ะ อ่าอันอันนี้อันนี้ดินดินนี้ก็คือเป็นเป็นดินที่ผ่านการผสมมาเรียบร้อยแล้วทั้งแกลบทั้งอะไรอย่างนี้คือ
ผสมเอง
ใช่
โดยคุณลุงเป็นคนผสม สุดยอด
<laughs>
สุดยอดครับ
ค่ะ <laughs>
เลย ครับคุณผู้ชมนี่คือยอดเหลียง พืชที่สร้างรายได้เสริมให้กับแปลงเกษตรปาล์มน้ำมันแห่งนี้ การทำเกษตรแบบผสมผสานนั้น นอกจากจะลดต้นทุน สร้างรายได้เสริมแล้วนั้น ยังสร้างความยั่งยืน มั่นคงให้กับอาชีพเกษตรกรรม และนี่คือรายการเกษตรทำกิน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ